จากเก็บผู้รักษาประตู วรวุฒิทองคำมาไม่ผ่านหมายเลข18ตัดบอลพลาดตรงนี้แต่เข้าทางของตัดบอลได้ลากบอลขึ้นมาจ่ายไปด้านหน้าให้กับหมายเลข4ตั้งกล้องสักไกลยิงลูกโอ้โห ประตูผู้รักษาประตูปัดออกมาได้ยังได้บอลอยู่ในทุ่ม ครับได้ฟาวล์นะครับ เป็นลูกฟรีคิก ไอ้มุมธงฝั่งขวานะครับ ลงไปนะโค้งนี่โอ้โหเปิดประตูโอ้โหขึ้นนำนะครับโอ้โห รวดเร็วทันใจนะครับเอาแล้วนะครับตอนนี้ จะออกขึ้นนำเลย อยากกรีดก็วิ่งมากรีดอยู่ตอนนี้ ไม่ธรรมดากองเชียร์ โอ้โห รวดเร็วครับอ้าว มาทุ่งส่องไกลบ้าง บอลออกเส้นหลังประตูไป ออมขึ้นนำแล้วนะครับ1-0ขึ้น scoreboard ให้ด้วยนะครับขึ้นสกอร์ให้ด้วย ออมเริ่มเล่น ไปที่ผู้ที่ทำประตูเมื่อกี้นะครับ เดินมาที่หมายเลข18หมายเลข18จ่ายโอ้โหลองสองไกลบ้าง บอลออกเส้นหลังประตูไปเป็นลูกตั้งเตะของนาทุ่ง
เรื่องยังมึง ตังน้องตัง
โด่งบอลโด่งขึ้นมา กองหลังของกระออมเบอร์5โด่งบอล
จ๋าปะ
ออกข้างสนามเป็นลูกทุ่มของ นาทุ่ง11ทุ่มไป
เวิร์กกินนมมึง
ผ่าน เป็นบอลของกระออม หมายเลข18มาที่หมายเลข13ความรวดเร็ว ตัดบอลได้หมายเลข4บอลออกนะครับนาทุ่ง วีรวัฒน์ ทำบอลออกเป็นลูกทุ่มของกระอ้อม ทุ่มมาไปที่หมายเลข 5เป็นฝั่งผู้เล่นของนาทุ่งกองหลัง
กุญแจอย่าง
ล็อกบอลยัง คลองบอลไว้
อย่างกุญแจรถสรุปกุญแจรถอยู่ไหน มันบอกว่ามันจะเอารถไปให้หัวหน้าตัวว่าเอาไปอยู่แล้วพอตัวแล้วมันก็เจียว
ในลูกฟาวล์นะครับ ทุ่งมาที่ หมายเลข6พัชรพงศ์ จ่ายให้หมายเลข8บอลออกนะครับเสียบอลง่ายๆเป็นลูกทุ่มของกระอ้อมบ้าง
แล้วก็ต้องไปเอาอีก
หมายเลข18
กูหายเวลาแล้วตอนนี้ 11:56
ทุ่มไปโอ้โหยิงลูกนี้ เฉียดเสาไปนิดเดียวเลยครับสำหรับหมายเลข13 ผู้ที่เปิดสกอร์แรกให้กับกระอ้อม
กูต้องยืนเล่นกูจะไปทางอื่นอยู่
นาทุ่งจะได้โยนบอลขึ้นมาจากเขตผู้รักษาประตู โยนบอลมาในแดนของกระอ้อมหมายเลข18โต้กลับบอลโด่งขึ้นมาที่หมายเลข13หมายเลข13โอ้โหจับบอลยาวไปหน่อยโดน นาทุ่งสกัดมาตัดได้อยู่โอ้โห ที่ไม่ผ่านพัชรพงศ์ บอลยังอยู่ที่หมายเลขโอ้โหกระอ้อมตั้งป้อมอยู่ล็อกมากระอ้อมยิงลูกนี้โอ้โห บอลออกเส้นหลังประตูไป เป็นบอลของนาทุ่ง
นี่โฮมเลยเว้ย ฮะ บ้านตกหลอกแล้วก็ไปบ้าน
โยนบอล
บ่ครบเมื่อวานนี่
มาที่หมายเลข9ของโดนสกัด
ต้นบ่ครบบ่มีวันเปลี่ยนหัวยัด
โดยหมายเลข 5 เป็นลูกทุ่มของ
บ้านเฮาหายเบิดเนาะ
หายเบิด
นาทุ่ง
เอาโบกอะอันนี้เขาเฟือก
เออเขาเบิกไปหนาวไหม
กิตินัท
ไปหนาวสิมาใหม่อยู่
บุญลับนะครับ
ครับ
กิตินัททุ่มไปให้หมายเลข6โดนแซะออกนะครับโดยหมายเลข 13 เป็นลูกทุ่มของนา
แบบรอบเปลี่ยนเขาบ่
ใจลงบ่รัก
ทุ่งอีก
อ๋อเดี๋ยวเตรียมไว้แล้วก็มีเมื่อยเดี๋ยวก็นำเราเปลี่ยน
ว่าให้กันเกิดแน่เว้ย
<laughs> ให้รุ่นไม่เปิดได้เนาะ
กิตินัททุ่มมาหน้าประตูลูกนี้โค้งเข้ามาได้โดยหมายเลข5ยังของ หมายเลข11ของนาทุ่งสับไกลยิงติดผู้เล่นของ กระอ้อมมาที่กิรวัตรหมายเลข4
สนามเลย
กิรวัตรได้บอลจ่ายไปหน้าติดผู้เล่นของ กระอ้อมหมายเลข13ลากบอลขึ้นมาหมายเลข13ลากบอลยาวโอ้โหล้มลงไปเสียหลักนะครับแต่ยังได้บอลอยู่คือที่หมายเลข18หมายเลข18กระอ้อมจ่ายเบาๆไปที่โอ้โหหมายเลข13บอลแรงไปหน่อยนะครับ ออกเส้นหลังประตูไป
นั่งเขานั่งโฮมก็ได้
ลูกตั้งเตะของนาทุ่ง โดย หมายเลข8นะครับจะโยนขึ้นมาวรวุฒิทองคำ
พ่อเขายิงห่างกัน3-0รอลงไปเลย
โยนบอลไม่ผ่านหมายเลข18ของกระออมไปที่หมายเลข13มาไงโอ้ไม่ผ่านยังของโยนขึ้นมา บอลอยู่กลางสนาม เลข11จะให้เพื่อน มันเสียหลักออกข้างสนามเป็นลูกทุ่มของกระอ้อม บอลไปที่หมายเลข4หมายเลข4ของกระอ้อมจับบอลได้แต่จับบอลพลาดยังลุกขึ้นมาได้บอลอยู่มาที่หมายเลข18อีกผู้เล่นของ นาทุ่งเล่นบุกนะครับหมายเลข9จ่ายมาจะให้หมายเลข4โอ้โหบอลลึกไปหน่อยนะ ทั้งลึกทั้งแรงนะครับบอลออก เป็นลูกตั้งเตะของกระอ้อม หมายเลข5
อีกลูกหนึ่งเร็ว
โยนบอลโด่งขึ้นมา ลูกนี้ หมายเลข4จะ ยิ้มให้เพื่อนนะครับแต่บอลเสียหลักออกเสียหลักประตูเป็นลูกตั้งเตะของนาทุ่ง
มีแต่ไล่มีแต่ไล่แต่บัตร
วรวุฒิโยนบอลโด่งขึ้นมาที่หมายเลข9ไปผ่านผู้เล่นของกระอ้อม ยังได้บอลอยู่โอ้โห เป็นลูกผลักนะครับ ได้ฟรีคิก กับสำหรับ กระอ้อม นาทุ่งนะครับจะได้ลูกฟรีคิกนะครับ
มือนั่นบอกกูสิกันแหละลุงคุยเออคือชนะล้อยิงเลยผมบอกมีตัวล้อยิงเลยยิงพี่ลงว่ะ คือบอกเอาไปให้พ่อ เอาไปให้พ่อด่วนๆแล้วพ่อจะได้บอล เอาไปให้พ่อ
นาทุ่งจะได้ยิงฟรีคิกนะครับกิตตินัทบุญลับ ยิงลูกนี้ป้านั่นสกัดออกมาได้นะครับกระอ้อม ที่หมายเลข6หมายเลข5นะครับโผล่ขึ้นไปในหมายเลข13แต่บอลแรงไปหน่อยออกนะครับเป็นลูกทุ่มของนาทุ่ง ไปผ่านหมายเลข5นะครับ สกัดบอลออกกองหลัง ของกระอ้อมนะครับเป็นลูกทุ่มของนาทุ่งอีกครั้งหนึ่ง
อย่างนี้อย่างนี้
กิตตินัททุ่มมาไปผ่านกองหลังของกระออม ตามบอลทันไหมโอ้ยังได้บอลอยู่ หมายเลข17สกัดบอล ออกปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ วายุนะครับ18ของกระออมได้ทุ่มไปให้หมายเลข5หมายเลข5คืนมาที่หมายเลข18ยิงลูกนี้ กิตตินัทตัดบอลได้ลากบอลขึ้นมาโดนหมายเลข13สกัดบอลของกระอ้อมสกัดบอลได้มาที่หมายเลข4หมายเลข4จ่ายไปด้านหน้าประตูว่าไงไปที่หมายเลขกลับตัวยิงลูกนี้โอ้โห ขึ้นนำไปเลยครับ โอ้โห2-0แล้วนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรก
ไปนิ่งน้ำเขาเนี่ย
นาทุ่งเริ่มเกมใหม่นะครับ ธีรวัฒน์ โยนมาโดนโขกออกมาได้ เลข13ดึงไปที่หมายเลข5จ่ายไปที่หมายเลข18ของกระอ้อมโอ้โห จิ้มให้หมายเลข13นะครับบอลแรงไปหน่อยนะครับบอลออกเป็นลูกทุ่มของ นาทุ่ง มาหมายเลข13เข้าไปโอ้โหเก้าเข้าไปหมายเลข9หมายเลข9ได้บอลคืนไปที่วัชรพงศ์ ไม่ผ่านผู้เล่นของกระอ้อมตัดได้หมายเลข4หมายเลข4ยังคงบอลจิ้มมาด้านข้างมาตามเพื่อนแดนมาที่หมายเลข6โดน หมายเลข4สกัดบอลออกนะครับวีรวัฒน์ เอาครับ ดาวโอ้ นาทุ่งส่งนางแบบลงไปเล่นนะครับโก้ขึ้นเลย เอาครับดูนะครับอย่าเพิ่งมองเพลินนะครับ หมายเลข2เลข2 3อุลตร้าแมนลงไปแล้วครับอุลตร้าแมนหมายเลข3นะครับของนาทุ่งจังยิงเข้าไปไปได้บอลได้โอ้อย่าเพิ่งลังเลใจนะครับนี่ของแท้นะครับของแท้ ลากโอ้โห ธีรวัฒน์สกัดบอลออกนะครับเป็นลูกทุ่มของกระอ้อม หมายเลข13ออมหมายเลข13ตุ้มไก่มาหน้าประตูผู้รักษาประตูปาดออกมายิงซ้ำนี่ หมายเลข24ยิงไม่ตรงกรอบนะครับบอลออกเส้นหลังประตู เป็นลูกตั้งเตะของ นาทุ่ง โยนบอลโด่งขึ้นมา บอลออกเส้นหลังประตูไป กองหลังของกระออมโยนบอลโด่งขึ้นมา มาที่ หมายเลข24จับบอลพลาดนะครับบอลออกเป็นลูกทุ่มของนาทุ่งนะครับ เอาดูการทุ่มของหมายเลข3นะครับ จะทุ่มสวยไหม โอ้โหทุ่มไกลด้วยโอ้โหขอไปโอ้ เกือบลืมไป ผู้รักษาประตูไม่หลงนะครับ รับบอลไว้ทัน เป็นบอลของ กระอ้อมมาที่โอ้โหเตะบอลเขาเป็นด้วยนะครับนี่ หอมแก้มเลยครับหอมแก้มครับ ห้ามหอมแก้มนะครับ โอ้โห
ไล่แล้วที่เขาเล่นแนวนี้ ร้อยหนึ่งกูกับว่าล่องเด้อนี่
ครับตามประกบคนไหนหุ่นสูงๆนะครับหมายเลข3ตามประกบทันทีนะครับ เป็นบอลของกระออม อีกคิกติดกำแพงของยังได้บอลอยู่ นาทุ่ง มาที่หมายเลข5ไม่ผ่านหมายเลข กองหลังของนาทุ่งไปที่หมาย24 24ขึ้นมา จ้องลูกนี้โอ้เฉียดเสาไปนิดเดียวนะครับ เป็นโอกาสของหมายเลข3ของนาทุ่งแล้วนะครับเนี่ย บอลรวมขึ้นมานาทุ่ง จะให้หมายเลข9บอลออก จะหลังประตูไปนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากเขตผู้รักษาประตู โยนบอลโด่งขึ้นมาที่หมายเลข4บอลลงพื้นยังได้บอลอยู่ล็อกบอล ของเพื่อนคือหลัง เอาหมายเลข3เข้าไปแล้วครับโยนก่อนจะไปก็ยิงก่อนแต่ว่าติดผู้เล่นของ นาทุ่งนะครับหมายเลข4โยนบอลออกมา ล้อมได้ทุ่ม ไป ยังได้บอลหมายเลข24ล็อกก็ จิบไปหน้าประตูไปถึง3ไปเลย ข้อลูกนี้โอ้เป็นประตูสุดท้ายได้ยิง
บอกว่ากูเฮ้ยตามหอเลย
ขึ้นนำอีกแล้วนะครับนาทุ่ง กระอ้อมนะครับ นำนาทุ่งนะ หมายเลข3ของนาทุ่งจะยิงไกลนะครับประตูอย่าเพิ่งหลงนะครับ ต้องตั้งสมาธิดีๆ
เอาแล้วแวนพร้อมมึงอ่ะไม่ดอกบอกพี่ชาย
นึกว่าจะยิงนะครับยังดี เป็นบอลของกระออมตัดบอลได้หมายเลข7คือหลัง เป็นบอลสั้นๆนะครับ ที่ หมายเลข18จ่ายออกข้ามฟากไปที่หมายเลข4โดนสกัดบอลออกมาได้แต่ยังบอลอยู่ในกลางยังเป็นบอลของกระอ้อมหมายเลข77 ติดเตะบอลพลาดนะครับบอลออก เป็นลูกทุ่มของนาทุ่งหมายเลข12เอกรัตน์ทุ่มมาที่หมายเลข7ตัดบอลได้โดนแย่งบอลไปได้ กระออมข้ามฟากมาที่หมายเลข24หมายเลข24ลากบอลขึ้นไป ยังได้บอลอยู่ ว่าไงโอ้โหโดน สกัดบอลออกเสียก่อนนะครับ อย่างนั้นก็ มีลุ้นทันทีนะครับ บอลได้เตะมุม โยนข้ามฟากไป บอลยังไม่ได้ประตูโผล่มาได้ด้วยหมายเลข7เอาละครับโอ้ได้บอลแล้วครับหมายเลข3บอกว่าบ๊ายบายนะหมดแรงแล้วนะคะ ได้บอลดู24 24จ่ายไปที่หมายเลข18ซับใกล้ยิงผมถึงที่ก็เข้าก็ตามนะครับโอ้โห หมายเลข77นะครับเป็นลูกสูตรนะครับ ขึ้นเป็นประตูที่4แล้วนะครับ
ไปหนึ่ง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 
ทุ่งจะลองยิงใกล้นะครับ ยิงลูกนี้ข้ามคานออกเสียหลังประตูไป หมายเลข3พนาทุ่งบอกว่าไม่ไหวแล้วเปลี่ยนตัวนะคะ ไปนั่งค่ะ โอ้โห มาสร้างสีสันนิดหนึ่งก็เหนื่อยแล้วนะครับ เอาครับเริ่มเกมใหม่นะครับ ว่าพอหมดเวลาการแข่งขัน ผลปรากฏว่า